สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับที่สนใจเรื่องการเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับ การเกษตรผสมผสานการเกษตรแบบพึ่งพาตัวเองนะครับ คือคือปลูกอย่างอย่างเล็กๆละหน่อยปลูกไปเรื่อยๆหมุนเวียนไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะคืออย่างลุงสมคิดเคยบอกสู่ฟังนะครับ ถ้าผู้ใดนะครับคิดอยากสิเฮ็ดคือลุงนะครับ ปลูกเองขายเองปลูกผสมผสาน ปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นต่อไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่สมควรต้องมีนะครับ เครื่องมือพื้นฐานเลยนะครับ สิ่งที่ต้องมีหนึ่งอันดับหนึ่งต้องมีนะครับคือเครื่องตัดหญ้าเป็นหยังคือต้องมีเครื่องตัดหญ้า เพราะว่าเฮาสิหลีกเลี่ยงเรื่องการใส่สารเคมีในการกำจัดวัชพืชนะครับ ก็คือยาฆ่าหญ้านะครับพี่น้อง ก็คือห้ามใส่โดยโดยเด็ดขาดนะครับในสวนของเฮาเนี่ยเป็นอันตรายต่อดินนะครับ ลุงสมคิดบ่แนะนำเลยครับ เป็นอันตรายนะครับเพราะว่าดินเฮาต้องใส่ใส่เขาไปเรื่อยๆ ในการปลูกหมุนเวียนนะครับ เครื่องตัดหญ้าต้องมีแล้วก็หนึ่งรถไถ รถไถถ้าสมมุติว่าเฮา เฮาพื้นฐานเลยเฮาเฮายังบ่ทันมีทุนหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้มีรถไถเดินตามนะพี่น้อง รถไถเดินตามซุมื้อนี่นะครับถ้าผู้ใดบ่ต้องการอยากใส่เงินไปจมหลายๆนะครับซื้อถ้าซื้อใหม่ๆก็ เจ็ดแปด หมื่นอยู่เด้รถไถเดินตามนี่ เฮาไปซื้อรถไถมือสองก็ได้พี่น้องรถไถมือสองเนาะรถไถเดินตามมือสอง ในราคาที่ถูกๆเลยครับเขาขายซุมื้อนี่เพราะว่าเป็นหยังคือถูก ซุมื้อนี่เขาสิหันไปใส่นั่งขับกันหลายนะครับรถไถเดินตามก็สิกลายเป็นสิ่งที่คนลืมไปแล้วนะครับแต่มันมีประโยชน์ที่สุดนะครับในการเฮ็ดสวนผสมผสานแบบลุงนะครับจำเป็นต้องมีนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเฮาสิเริ่มต้นเฮ็ดสวนแต่ว่าทุนเฮาน้อยๆ ไปซื้อมือสองคันละหมื่นกว่าบาทก็มีนะพี่น้องหมื่นสี่ หมื่นห้าสภาพดีๆจังซี่ แต่เฮาสิมีวิธีการเบิ่งจังได๋เฮาจังสิรู้ว่ามันดีนะครับลุงสมคิดสิมาแนะนำ อ่าในคลิปนี้นะครับในการเลือกซื้อเครื่องจักรนะครับเลือกซื้อเครื่องมือเนาะ อ่าแล้วก็สมมุติว่าไผมีพอมีกำลังขึ้นไปอีกจักหนึ่งอ่าจักหน่อยหนึ่งเนาะ ก็ไปซื้อนั่งขับมาใส่นะครับเพราะว่ารถไถนั่งขับเนี่ยในการไถปรับสภาพดินก่อนเนี่ยก็ไถพรวนเนี่ยเขาสิไถได้ลึกกว่าเดินตามนะครับ ที่นี่การสิไปซื้อรถไถป้ายแดงเนาะคันน้อยๆอย่างน้อยๆก็ สามแสน สี่แสน นะครับยี่สิบแรงเนี่ย ถ้าเอาดาวมาใส่งวดนี่ก็หนักอยู่เด้พี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้เพื่อสิใส่งวดเบิดก็ สี่ห้าแสน อยู่เด้ ผมคิดว่าในความคิดของลุงน่ะก็เกินความจำเป็นนะครับ แต่ผู้ที่มีเงินหลายก็บ่เป็นหยัง แต่สม เอ่อเว้าเว้าเรื่องเรื่องถึงผู้ที่ ทุนน้อยๆแต่ว่าอยากเฮ็ดจังซี่นะครับ แม้แต่ตัวลุงเองก็ใส่แบบนั้นนะครับ ผมซื้อรถไถเก่าญี่ปุ่นมาใส่ยี่สิบแรงนะครับยี่ห้อคูโบต้า ผมใส่ดีในระดับหนึ่งนะผมว่าคิดว่านะครับ ผมขอ สนับสนุนอยู่สำหรับผู้ที่ทุนน้อย หรือว่าผู้ทุนหลายอยู่แต่ว่า <coughs> เราอยากประหยัดเงิน คือปลูกผสมผสานในสี่นะเราสิไปจ้างรถมาไถนี่ เขาบ่อยากมานะครับ เพราะว่าเราไถทีละน้อยๆ บางเทื่อก็เธอเครื่องงานบางเทื่อก็งานหนึ่งบางเทื่อก็ ไร่หนึ่งจังซี้ รถไถเขาบ่มานะครับ เป็นจำเป็นต้องมีเลย อย่างบ่มีก็เดินตาม ถ้ามี กำลังนิดหน่อยลุงก็ขอแนะนำนะครับ ลุงสิพาไปเบิง รถที่ลุงใส่นะครับลุงซื้อมาห้าหมื่นบาทนะครับพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงก็คือผานหลังนะครับ แล้วก็ลุงสิมาแนะนำความรู้พื้นฐานในการเลือกซื้อเครื่องจักรรถไถเนี่ยครับ สมมติว่าอยากได้คือลุงแบบแบบลุงนะรถไถ หน่อยๆเนาะยี่สิบแรงมาไถน้ำหัวน้ำสวนก็แก๊กๆเท่านี้เนี่ย เฮาสิเฮ็ดจังไดเฮาสิเบิ่งจังไดเฮาก็สิรู้ว่าสภาพมันเป็นตาใช้จังซี้นะพี่น้องเนาะ สภาพมันเอามาสิใช้ได้สิไถได้บ่แม่นซื้อมาแล้วก็เอามาตายอ่างยางมาซ่อมจังซี้นะ ความรู้พื้นฐานในการในความรู้ช่างเราต้องมีนะครับพี่น้อง ก็คือดีนิดนึงว่าลุงมีพื้นฐานในการอ่า เบิ่งเครื่องยนต์กลไกทั้งหลายนะครับ แล้วก็รถ ทุกอย่างของลุงนะครับถ้าบ่อีหลีอีหลอลุงสิซ่อมบำรุงเองนะครับบ่ว่าสิเป็นรถปิกอัพหรือว่าสิเป็น รถยนต์ทุกอย่างที่ใช้ในครอบครอบครัวของลุงนะครับ การ service ทุกอย่างลุงลุง จะดูแลเองนะครับ ถ้าเครื่องมือลุงบ่เพียงพอจังซี่เด้เพิ่งพาช่างจังซี่นะ ก็ดีอยู่ว่าลุงมีพื้นฐานมี basic นะครับในในการดูแลรักษาเครื่องจักรนะครับ ลุงก็เลยสิมาถ่ายทอดความรู้เรื่องการไปเบิ่งรถว่า รถสภาพที่มันเอามาละสามารถใช้งานได้ดี ในระดับหนึ่งนะครับ แต่บ่เท่าป้ายแดงหรอกครับรถที่เขาใส่แล้วจะได้ก็บ่เท่าป้ายแดงเนาะแต่ว่าสามารถใช้งานได้ในระดับหนึ่งที่เรามาใช้ได้นะครับ อ่าลุงสิมาแนะนำทุกอย่างเนาะมื้อนี้เนาะ ไปลุงสิพาไปเบิ่งนะครับ ว่า อีหยังเฮาต้องมีแล้วก็ถ้าเฮาสิไปซื้อรถเก่าที่เขาใช้แล้วนะเฮาเบิ่งจั่งใดเฮาจั่งสิรู้ว่าสภาพมันดีนะครับขออนุญาตนะครับ
อ่านี่ครับหน้าที่ของรถไถเดินตามที่ลุงใช้อยู่นะครับ ก็คือ เฮ็ดร่อง แทงร่องเวลาจะปลูกอิหยังนะครับ พอแทงร่องไปแล้วเราก็เอาใส่ ปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะครับหว่าน หว่านก่อนนะครับก่อนจะกลบกลบแล้วก็ปลูกหยอดเมล็ดเลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าที่หลัก ของรถเดินตามนะครับ ที่ลุงใช้อยู่นะครับ ส่วนการไถพรวนเนี่ยจะใช้รถนั่งขับนะครับ และจะมีอีกหน้าที่หนึ่งก็คือสิไถสาดกลบขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อยกร่องขึ้นให้ดินหลวมนะครับ เป็นหน้าที่ที่ที่ลุงใช้อยู่ อันนี้ก็เครื่องตัดหญ้าที่ลุงใช้นะครับ ซื้อมาในราคา พันกว่าบาทเองนะครับพันหกพันเจ็ดนี่แหละถ้าลุงจำบ่ผิดนะครับ ก็ใช้ดีนะพี่น้อง อ่านี่ผู้ใดจะซื้อ รถมือสองเด้อพี่น้องเด้อวิธีการเบิ่งบ่ยากครับไอ้นี่นี่ ก็คือหนึ่งล่ะต้องติดง่าย รถเดินตามนี่เบิ่งบ่ยากพี่น้อง ติดง่ายแล้วก็บ่มีควันขาวนะ สังเกตเบิ่งเวลาติดเวลาเดินเบาต้อง เสียงต้องนิ่งๆนะครับ บ่มีเสียงลูกปืนดังซั่วอ้าอ้าหยังซั้นคือคือคือโอเคแล้วล่ะหนึ่งบ่มีควันขาวออกมานะครับ ติดง่ายเดินเบานิ่ง อันนี้สังเกตง่ายครับบ่มีหยังหลายก็ ลองขับเบิ่งก่อนอ่าเข้าเกียร์เข้าหยังมันเข้าสะดวกบ่แค่นี้ก็ ซื้อมาใช้ได้เลยพี่น้องบ่บ่ได้ยากครับ อันนี้ครับอีกหน้าที่หนึ่งคือไถสาดกบนะครับ พอมันงามระดับหนึ่งแล้วผมก็จะหว่านขี้ไก่สองฝั่งแล้วผมจะไถกบที่ผมเคยเว้าสู่ฟังนะครับปลูกหยังก็ช่างผมใช้เทคนิคเดียวกันเบิดครับ บ่ว่าบักเขือเปราะบ่ว่าถั่วฝักยาวบ่ว่าแตงบ่ว่า บวบบ่ว่าหยัง เฮ็ดแบบนี้การ อ่าอายุการเก็บเกี่ยวจะจะเก็บได้โดนนะครับ จะยืดเวลาไปอีกเพราะว่าดินหลวมดินจะบ่แน่นง่ายนะครับ ลุงได้ใช้เทคนิคนี้มาตลอดนะครับ ทุกอย่างครับ คือจั่งซี้รถนั่งขับเข้าบ่ได้ครับ ต้องใช้เดินตามเนาะพี่น้อง ก็เลยเป็นหัวใจสำคัญในการเฮ็ดสวนแบบผสมผสาน ที่ผมเฮ็ดอยู่นะครับปลูกอย่างละเล็กละน้อย บ่ปลูกหลาย ปลูกหลายชนิด อ่าอันนี้รถไถที่ลุงว่าเว้าสู่ฟังนะครับที่ลุงใช้อยู่เนาะคันละห้าหมื่นบาทพี่น้องเป็นจั่งใดมาเบิ่งมาสิพามาเบิ่งบัด ซื้อมาห้าหมื่น ก็คือเราการที่เราสิไปเบิ่งรถไถเนาะก็เบิ่งสภาพภายนอก อ่ะงามโอเค ยางดีผานดี สภาพภายนอกโอเคบ่มีเยิ้มอาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับเบิ่งสังเกตภายนอกแล้ว รู้สึกว่ามักอ่าระดับหนึ่งล่ะคือคือคือผ่านแล้ว ถ้าเบิ่งภายนอกผ่านก็คือผ่านข้อแรกแล้ว เบิ่งยาง เบิ่งว่าบ่มีรอยแตกรอยร้าวในเสื้อสูบนะครับ สังเกตเบิ่งน้ำมันก็บ่เยิ้ม จนเกินไปมีนิดหน่อยๆบ่เป็นหยังครับ แล้วเราก็มาสตาร์ทเบิ่งทีนี้พี่น้อง รุ่นเก่านี่แบบคือของลุงต้องเผาหัวจักหน่อยนะครับ รุ่นใหม่ก็เผาคือกันครับแต่ว่ามันเป็นเผาอัตโนมัตินะครับเปิดสวิตช์ไปมันจะเผาเองแต่ตัวนี้ต้องบิดกุญแจคืนมาจึงจะเป็นการเผา นี่ครับสตาร์ททีเดียวชึ่ง แล้วก็สังเกตสิบ่มีควันขาวนะพี่น้อง เนี่ยก็คือผ่านข้อที่สองล่ะ เวลาเดินเบาหรือว่าเร่งนี่ควันขาวจะบ่มีนะครับ เวลาเร่งจะเป็นควันควันดำ ขาวก็นิดๆหน่อยๆก็ขาดขาดพุดไปเลยนะครับ เร่งแล้วหายเร่งแล้วหายนี่คือคือโอเคละ เครื่อง ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ บ่ถึงว่าเกรด A มันเกรด A บ่ได้ครับบ่แม่นป้ายแดงเนาะ เป็นรถที่เขาใช้แล้วแต่อยู่ใน ในเกณฑ์ที่เอามาใช้งานได้ ระดับหนึ่งนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือใช้งานได้ครับพี่น้อง นี่ครับคันละห้าหมื่น คูโบต้า แอล สองพันนะยี่สิบแรงม้านะครับสามสูบนะครับที่ลุงใส่อยู่เนาะก็ ก็พอได้ใส่ใครก็ย่างน้ำกลนเนาะเฒ่าแล้ว <laughs> ย่างบ่ไหวพี่น้อง แล้วก็อีกอันนึงครับ เนี่ยมาเบิ่งว่าเครื่องโอเคบ่ เปิดเบิ่งในหม้องนี้ครับหม้องเติมน้ำมันเครื่องนี่ มันสิบ่มีควันขึ้นมานะครับถ้าเครื่องมันยังฟิตนะมันสิบ่มีไอบ่มีควันขึ้นมานะครับ คันมีนิดๆหน่อยๆก็ถือว่ายังโอเคอยู่ถ้าถ้าเครื่องหลวมแรงจะควันขึ้นมาเลยนะพี่น้องสิมีไอควันขึ้นในตรงนี้เลย อันนั้นก็บ่น่าซื้อนะครับแสดงว่าเครื่องหลวมแล้ว กินน้ำมันเครื่องแน่นอนนะครับเอามาใส่แล้วคือสิบ่ผ่านปานใด พอข้อนี้ผ่านแล้วข้อที่สามผ่านแล้วอ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่มีไอนะเครื่องบ่ไอเขาเอิ้น เฮามาเบิ่งมาตรวจสอบว่าฝาสูบโอเคบ่โดยที่มาเปิดเบิ่งหม้อน้ำ
ครับวิธีการเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ วิธีการเบิ่งว่าฝาสูบ แรงแรงระเบิดมันมันรั่วบ่นะครับ ให้มาเบิ่งน้ำตัวนี้ครับมันจะบ่มีฟองอากาศนะครับ ถ้ามีฟองอากาศมีน้ำดันน่ะแสดงว่าฝาสูบโกงนะครับเครื่องเคยฮีตมาก่อน ก็คือแรงแรงระเบิดในในห้องระเบิดน่ะ มันจะรั่วออกมาหาระบบระบายความร้อนก็คือน้ำนะครับเพราะว่าน้ำนี่เขาจะอยู่ข้างๆกระบอกสูบ ถ้าฝาสูบมีปัญหามันจะเป็นน้ำดันนะครับ ถ้าตัวนี้โอเคผ่านครับผ่านแล้ว ผ่านแล้วสังเกตเบิ่งเดินเบาครับเดินเบาต้องบ่มีควันขาวเด้อพี่น้องเด้อ เดินเบานี่ต้องบ่มีควันขาวต้องใสจั่งซี้นะครับแสดงว่าเครื่องนี้ยังสภาพดี เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับสามารถใช้งานได้ นะครับ ทีนี้พอเราตรวจสอบเบิดทุกอย่างแล้วเนาะ เครื่องผ่านแล้ว ใช้ได้แล้ว ต้องมาเข้าเกียร์เบิ่งทุกเกียร์นะครับบ่ว่าเกียร์ใช้งานบ่ว่าเกียร์ พี ที โอ เกียร์ใช้งานเราก็ต้องขับเบิ่งนะครับจั่งสิรู้เนาะ อันนี้ลุงจะเข้าให้เบิ่งเป็นเป็นเกียร์ พี ที โอ ก็คือ เวลาเราจะใช้โรตารี่นะครับหรือว่าเครื่องตัดหญ้าไอ้ไอ้ไอ้ อุปกรณ์ต่อพ่วงข้างหลังนะครับ แกนตัวนี้ต้องใช้งานได้เด้อพี่น้องจึงสิใช้งานได้ครับ เนี่ยต้องหมุนนะครับ หมุนมันมีหลายมีหลาย step นะครับ ต้องใช้ได้เบิดทุก step นะครับช้าเร็วทีนี้เรามาเบิ่งมาเช็คเบิ่งไฮดรอลิกนะครับระระบบไฮดรอลิกนะให้เขายกหางให้เบิ่งนะครับ ว่าหางมันยกไวบ่หรือมันอืดบ่ พอหางยกดีแล้วให้ดับเครื่องเลยพี่น้องให้เขาดับเครื่องเลย ดับเครื่องแบบบ่ต้องเอาหางลงนะครับ หางต้องยกอยู่จั่งซี้อย่างน้อยเป็นครึ่งชั่วโมงพี่น้อง จั่งสิใช้ได้นะครับ ถ้าค่อยๆลงค่อยๆลง ก็คือระบบ ถ้าบ่เป็นกระบอกสูบหรือลูกสูบไฮดรอลิกหรืออ่าเป็นวาล์ว control เริ่มรั่วนะครับ แสดงว่า ต้องมีการซ่อมบำรุงล่ะถ้าซื้อมานะครับ สุดท้ายมาเบิ่งหม้องนี้พี่น้อง ว่า ซีลซีลข้อหลังก็คือซีลเครื่องยนต์รั่วบ่ ให้มาเช็คตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีรอยต่อระหว่างเครื่องยนต์กับคลัตช์อยู่ครับแล้วจะมีรูระบายอยู่ใต้แท่งนะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นแห้งนะมันสิบ่มีน้ำมันนะครับถ้ามีน้ำมันซึมออกมาตรงนี้แสดงว่า ซีลข้อเหวี่ยงรั่วพี่น้อง บางทีเจ้าของรถเขาฉลาดนะพี่น้องเขาจะเอาหยังอุดไว้นะครับให้เขาเปิดออกเลยนะครับ
ถ้าทุกอย่างตามที่ลุงบอกก็คือใช้ได้ แสดงว่าดีครับซื้อมาใช้เลยพี่น้องใช้งานได้สบายนะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะครับ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ